ห้าจี ครับอยู่กับ True ดียิ่งกว่าเร็วแรงกว่าครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย
ตบ คุณแอนเนี่ยตบลูกน้ำเงินหลุมไกลนะครับ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ซีพี
แบบ
ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับโทรไปที่ศูนย์สองแปดศูนย์ศูนย์
กลางหลุมไม่มีจมูกเลยนะไฟนี่ถึงกับสะดุ้งเลยนะ
แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ไฮพอครับเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอ
สวัสดีครับคุณป๊อกวิรยุทธ์ครับ
ขอบคุณข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่างห้าดาวขอบคุณบริษัท
เข้ามาชมทุกวันเลยนะครับคุณป๊อก
ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตครับผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณคุณพิชัยจิตอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่มจี
โอ้โห หายไปครับ ยังไงครับตั้งลูกครับแบบนี้เป็นไฟนครนายกครับ
เอส ดีตาโสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยโสมโอทีครับโสมโอทีตีเพราะมีซิงค์วิตามินบีผสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอขอบพระคุณครับ
ขึ้นนำแอนป่าหมากครับหนึ่งต่อศูนย์เฟรมครับ แล้วก็เฟรมแรกเนี่ยเกือบได้เบรกสูงสุดด้วยนะครับไฟ
เริ่มยกที่สามนะครับขุนศึกรุ่นพี่นี่ท้าดวลเลยนะครับมีหมัดขวานี่นำไปก่อนแล้วก็แข้งขวา
ไปพลาดลูกเขียวซะก่อนนะเขียวอยู่จุดไม่ยากด้วยนะ
ไม่มีตกใจเหมือนกันขุนสยามรูปร่างยาวกว่ามีหมัดคอยบวกแข้งซ้ายหน้าแล้วก็ดักแทงสวยๆนะครับเกมการชกมาถึงตอนนี้ยังคู่ขี้สูสีนะครับเอาละครับขยับเข้าไปขุนสยามนี่มีแข้งขวายาวๆนะครับโอ้หวดลำตัวสวยครับมาถึงตอนนี้นี่เกมการชกนี่เร้าใจแน่นะครับเอาทั้งซ้ายทั้งขวามาแล้วนะครับเริ่มจะเบียดเข้าในขุนศึกแทงเข้าไปเอาไล่แขนแล้วก็แทงสู้กันแล้วนะครับตีไม่ถนัดที่กรรมการต้องแยกก่อนครับมาเริ่มกันใหม่ครับ
ชมกันต่อครับเฟรมที่สองครับ ไฟนครนายกเปิดเฟรมครับ
แม่มีอารมณ์ปิดหน้าไว้ด้วยครับขุนสยามครับ ค่อยๆขยับเข้าไปขุนศึก อืมแม่
บางครับ
จังหวะนี้ยังไม่ชัดนะครับ
อุ้ยลงเลยหรือเปล่าคุณแอนลงเลยไหม
เดินเข้ามาครับ หมัดขวา
ไฟเดินหนีไปแล้วครับ โอ้โหมีโชค
เสียบเข่าซ้าย
ไปสะกิดน้ำตาลลงครับลูกนี้
เสียบแล้วคาด้วยครับ แทงซ้ายคืนครับ
โอ้โอกาสของคุณแอนมาแล้วครับ
นี่ กลางเวทีว่ากันต่อครับยกที่สามขยับโอ้ยหลุดปุ๊บ
แฮนดิแคปทำงานแล้วนะครับตอนนี้ครับ เหลืองครับ
แต่ว่ามาจังหวะหวาดเสียวนะครับมาแกหมายการคอมาหลายรอบแล้วครับโอ้โห
อืม เอาแล้วครับ สวัสดีครับ คุณกิติศักดิ์ครับรับชมจากทาง Facebook
ดูว่าขุนสยามนี่รูปร่างได้เปรียบนะครับ
เจ็ดแปดเก้า Snooker ครับ
มีลูกขวางลูกแทงสู้ไม่ยอมเหมือนกันวงนอกนี่ก็มีแข้งขวาสวยๆขุนศึกขยับเข้าหาเจาะล่างครับโอ้โหยกมาแต่ละดอกนะครับลูกแทงนี่สวยเลยนะครับมาดูจังหวะ
บางครับคุณแอน อืม
ไล่แขนแทงเข่าสู้กันต่างฝ่ายต่างโดนเริ่มจะแรงเข้ามา
เอาละครับ ไฟนครนายก
ขุนศึกขุนสยามก็แทงสู้นะครับไม่ยอมนะครับรุ่นน้องรูปร่างสูงยาวได้เปรียบด้วยแล้วก็มาแล้วครับเรียกว่าโต้ทุกดอกครับ
ได้สองก่อนครับ อุ้ยบาง อืมสะกิดกันดีครับ
โอ้โหต่างคนต่างยัดต่างคนต่างตีเลยแหละครับวงในครับได้สู้กันแน่ครับ
แบบนี้ไม่มีลูกเล่นครับคุณแอน สวัสดีครับ คุณบุญหลงครับ
เดินขยับเข้าไปครับขุนศึก
รอบนี้ได้บายครับคุณบุญหลง
หมัดซ้ายหมัดขวาจิ้มมาก่อนเลยครับแล้วโต้ขึ้นด้วยหมัดนะครับแทงขวาครับโอ้โหนู่นนะครับ
เข้าสู่รอบ สามสิบสองคนเรียบร้อยนะสำหรับแอดมิน
แทงสูงขึ้นปี๊ดไปเลยครับ แทงเข่าซ้ายคืนมาครับขุนศึกขุนสยามก็แทงซ้ายครับ
รอติดตามชมวันพรุ่งนี้ครับ
โอ้โห นี่แหละครับ <laughs> มาของดีแล้วครับศึกมวยมันสนั่นเมืองคู่ที่สองมาขยับเปิดเกมก่อนครับรุ่นพี่
ก็ต้องบอกว่าตามแฮนดิแคปนะครับ
ขุนศึกแต่ว่าขุนสยามครับ <laughs> แกรอจังหวะสองอ่ะหมดยกที่สามพักกันแป๊บเดียวครับทุ่มเป็นต้นไปครับวันคริสต์มาสครับศึกเพชรยินดีอึ่งอุบลเจ็ดแปดเก้าไทเกอร์มหากุศลนะครับอ่ะติดตามกันได้ครับนัดดีการกุศลด้วยที่อุบลนะครับติดตามกันได้ทางเพจเจ็ดแปดเก้าไทเกอร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงครับ
อืม แทงลูกนี้บางไปหรือเปล่าอุ้ย ถ้าลงไปโดนชมพูหลุมกลางนะเมื่อสักครู่ ไฟต้องพยายามนะครับอย่าให้ มือรองเนี่ยได้เล่นก่อนนะ อย่าได้คุณแอนได้เล่นนะ
เอาละครับยกที่สี่ออกมาเดินเร็วขึ้นกว่าเก่าแล้วนะครับขุนศึก
ถ้าคุณแอนเนี่ยได้แทงก่อนนะ
ขยับเข้าไปต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำใน
สองสาม ชุดเนี่ยเหนื่อยแน่นอนนะครับเพราะว่าแฮนดิแคปเนี่ยทำงานครับ
ขุนสยามนี่ไม่มีตกใจรุ่นน้องก็จริงนะครับรูปร่างดีมีแข้งขวาวงในนี่คอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้ตลอดเอาละครับแลกกันแบบนี้นะครับใครพลาดนี่ก็มีสิทธิ์ลงเปได้เหมือนกันเพราะอาวุธนั้นแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ
อุ้ยกีกักกันแล้วครับ วิ่งไปลงอีกหรือเปล่าคุณแอน
โอ้ยหมัดขวามาแล้วครับเสียบเข่าขวาคืนไป
เหลืองช่วยนะแบบนี้ช่วยหรือเปล่า
รมรันพันตูอยู่วงในครับ
อ่า แบบนี้เหลืองบังครับ ไฟต้องมาเล่น
แทงซ้ายครับกระแทกเข้าไปครับเข่าซ้ายของขุนศึกครับ
แดงลูกซ้ายมือครับ อืม สวยครับ
แข้งขวาเตะเจาะล่างขุนศึก
ได้ชมพูครับแบบนี้
อ้าวซ้ายโต้คืนหลุดไปครับ
หมูปากน้ำเคยแทงกับกิ๊กไหมจริงๆช่วงที่น้องหมูเขากลับมาที่เมืองไทยนะครับ
พยายามอัดหนักๆใส่หนักๆกันนะครับแทงขวายาวๆมาครับแทงซ้ายครับขุนสยาม
ก็มีโอกาสได้ประกบกันอยู่นะ
แม่ออกทีนี่แหลมยาวมาเลยนะครับเด้งขวาครับเข่าวงใน
แต่ว่า น้องหมูเนี่ยติดภารกิจครับ
เด้งขวาไปอีกทีหนึ่งครับ
ต้องไปอังกฤษนะครับ
โอ้โหนี่ครับ
ก็เลยยังไม่ได้เล่นกันนะครับ
แม่จัดยังไงครับหนุ่มโบ๊ทดูครับ
ก็ถ้าน้องหมูกลับมาอีกรอบเนี่ยเป็นไม่ได้ครับอาจจะ
มา ตอนนี้มาถึงตรงนี้นี่สถานการณ์มันยังมาเบียดเบียดก้ำกึ่งก้ำกึ่งครับโอ้โหนี่ครับทำให้
เราอาจจะได้เห็นนะ น้องหมูปากน้ำนะปะทะกับกิ๊กพิษณุโลก
เอฟ ซี ของทั้งสองฝ่ายนี่แม่มีโอกาสเชียร์ได้ตลอดเวลาเลยครับ โอ้โหอ่ะตามกันต่อเลยครับยกสี่
เอาละครับ ลูกนี้
ขยับขยับขยับแดดขุนศึกน้ำเงินขุนสยาม
ถ้า เล่นแดงที่อยู่ ข้างชิ่งทางขวาได้เนี่ย
อาวุธนี่ก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีกันนะครับเริ่มจะเดินขยับเหมือนกันขุนสยาม
มีโอกาสนะครับที่จะน็อกภายในมาดีได้นะต้องดูว่าไฟจะไปได้สุดหรือเปล่าครับ
ขุนศึกก็มีลูกแข็งแล้วก็คาไว้เอาละครับเกมการชก เบียดกันจริงๆนะครับยังดูไม่ออกนะครับมาถึงตอนนี้นี่
โอ้โหสวยครับ
อาวุธมวยก็ดูว่าจะคล้ายกันด้วยนะครับออกแข้งแทงเข่าสู้กัน
ก็เป็นนักชกที่แม่นมากนะครับ
อ้าวช่วยกันดูหน่อยครับ
กิ๊กตกรอบแล้วนะครับแพ้รอบแรกเลยนะครับแพ้ให้กับ
ของใครออกได้รวดเร็วกว่าของใครออกได้จ่าแจ้งกว่าครับถีบไว้ก่อนขุนศึกขุนสยามเดินเข้าไปเจอศอกครับ
ไบเอสวันครับ เป็นคู่ชิงนะครับในรายการ บี อาร์ นะ ไบนี่ก็เอาคืนครับ
อ้าวแยกมาก่อนครับแยกมาก่อนครับ
โอ้โหนี่ครับ
หลังจากที่
มาแนวโน้มก็จะเป็นคู่ชิงดำอีกคู่หนึ่งครับโอ้โหดู
ในรอบชิงนี่แพ้พี่กิ๊กไปนะ
ขุนสยามหลุดโอ้ยจิ้มลำตัวไปขุนศึกในในดูครับมาใครจับดีมาจับสวยนะครับขุนสยามโอ้โห
น้องหมูน่าจะต้องต่อหน่อยนึงครับ สกรูถอยเลยนะ
เรียกว่ารูปร่างได้เปรียบนะครับมีลูกล็อกลูกขวางเอาไว้แล้วก็สู้กันสนุก
น้ำตาลหลุมกลางครับ
มาดูว่าขุนศึกเองมาชกในเกมตั้งรับปล่อยให้ขุนสยามนั้นเดินแล้วนะครับรูปร่างก็ยาวกว่า
วิไม่ลงครับ
ขยับเข้าไปเอาดูว่าแข้งขวาดูว่าเป็นทีเด็ดนี่จะทำได้หรือเปล่ามีลูกขวางแล้วก็แทงโอ้โห
ก็ยังไม่จบครับแบบนี้ครับ ได้ไปยี่สิบสี่ ครับสำหรับไฟล์นครนายก
ลูกนี้ขวางแล้วก็แทงขวาสวยครับขุนศึกก็จะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยันโต้ครับ
ค่อยๆสืบเข้าไปครับขุนสยาม
โอกาสของ แอนป่าหมาก
เจอแข้งขวามาหมดยกที่สี่
And ball in hand ครับ
ที่ถนนอำมาตย์ ตำบลในเมืองอำเภอในเมืองจังหวัดขอนแก่นเลยลงเบียร์ตะวันแดงมานิดเดียวเองครับ
ต้องเอาครับหยิบได้เลยนะผู้ตัดสินบอก
โอ้ยพร้อมกันนี้ครับเจเจปอไก่ชนพระชาลีกุมภาวาปีอุดรธานีครับ
น้ำเงินลูกเดียวครับ น้ำเงินลงแต้มขาดครับคุณแอน ตั้งแบบ
ทั้งสองที่นี่โดยคุณจิ้นเจเจครับโดยคุณจิ้นเจเจนะครับอ่ะเรียนเชิญได้พักพวกเพื่อนฝูงของพี่จิ้นเจเจครับเอาตามกันต่อยกสุดท้าย
ตามที่ชอบเลยนะ ขาวลอย ผลจากการแก้สนุกไม่โดนครับไฟ
สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับเดินขยับเข้าไปขุนสยามแต่ว่าโดนหมัดขวาลงไปนี้หล่นลงไปนะครับแต่กรรมการไม่นับนะครับลุกขึ้นเร็วแล้วก็ยังเดินเบียดตลอดพยายามที่จะเบียดตีตื้นขึ้นมาให้ได้
ไม่มีปัญหาครับ ขาดเป็นที่เรียบร้อยครับ คุณบุญหลงบอกไฟต้องสู้แบบเจ้าสิงถงนะ
หรือว่าขุนศึกเองจะมั่นใจแล้วนะครับมาชกในเกมตั้งรับมีลูกถีบที่คอยทำลายจังหวะเอาไว้
ก็เป็น คุณแอนครับที่ต้องบอกว่ามีโชคนะตกไม่ลงเนี่ยมาเข้าสนุก
ไม่สนแล้วครับทั้งหมัดทั้งเข่าต้องงัดมาเป็นชุดมีอะไรนี่ ต้องงัดมาให้หมดแล้วนะครับขุนสยาม
ทำให้ไฟเนี่ยแก้ไม่โดนครับได้ ball in hand เอาชนะไปในเฟรมที่สองครับตามตีเสมอไฟนครนายก
เร่งครับ เดินเข้าไปครับ
หนึ่งต่อหนึ่งเฟรมครับ
เจอหมัดขวาอีกแล้ว หมัดขวาร่วงเลยครับ
ไฟนี่
ต้องนับครับจังหวะนี้ครับ
เฟรมนี้นะครับจริงๆก็มีโอกาสที่จะแทงไม้เดียวนะไปพลาดน้ำตาหลุมกลางครับ
โอ้แม่จังหวะเดินเข้าไปเปิดหน้าเปิดตาครับหมัดขวาเนี่ยครับติดเบรกแล้วเมา โดนนับแปดไปเลยครับ
โอ้โหต้นยกโดนเข้าไปแต่กรรมการไม่นับนะครับแต่ว่าดอกเมื่อกี้นี่เต็มปลายคางจริงๆ
ส่วนโต๊ะทางด้านซ้ายนะครับก็เป็นทีมเอสวัน
โอ้บนเวทีนี่สงครามเริ่มจะสงบเลย
ครับ พบกับ คุณโหน่งเอเดนนะครับเป็นเจ้าของโต๊ะนะ
มาดูว่าในเวลาอีกหนึ่งนาทีกว่านะครับก็พยายามจะฮึดเหมือนกัน
อยู่ที่เมืองจันทร์นี่เองนะครับ
ขุนศึกก็มั่นอกมั่นใจแล้วนะครับล็อกเขาเวลาไปเลยนะครับตอนนี้ขุนสยามก็ช้าไปเลยครับ
นี่ครับ
ก็สำหรับวันนี้ครับ
โอ้โหเมื่อกี้
ก็รอติดตามชมนะครับหลังจากจบ
เจ้าขุนสยามนะครับมาเดินบู๊เดินบุกอยู่ดีๆครับ
แมตช์การแข่งขันนะครับในช่วงเย็นนี้นะครับ
มาไปพลาดก่อนนะครับมาแกก็กะว่าไม่เขาก็เราแล้วครับมาแต่เป็นตัวเองครับโดนไปก่อนแต่ว่าตอนนี้
ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มนะ ก็จะไปติดตามชมนะครับ แมตช์พิเศษครับระหว่างเจ้าบ้านครับท็อปจันครับ
มาเริ่มฟื้นเริ่มฟื้น
จะปะทะกับ ศรีนินชบาครับ
แต่ว่าดูครับโดนไปนับหนึ่งมันเลยมาเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากเข้าไปอีกครับพี่อาลี
ก็ยังมีฮึดนี่ครับทีมงานนี้ก็บอกให้เดินต่อยหมัดฟันศอกแล้วแต่ว่าเรี่ยวแรงก็ดูว่าจะช้าไปแล้วนะครับ
รอนักกีฬาสักครู่ครับ
ขุนสยาม
คุณแอนนี่
ขุนศึกมั่นใจคอยไล่แขนแทง
โตมาแบบนี้ครับต้องบอกว่าเดี๋ยวไฟเนี่ย
ขาไว้แล้วก็วนไปรอบๆเวทีไม่ปะทะด้วยไม่ประมาทนะครับการ์ดนี่ไม่ตกด้วย
อาจจะเหนื่อยนะ ตอนนี้ก็เข้าห้องนงห้องน้ำก่อนครับ
ถือว่า เวลายังเหลือนะครับให้กับ ขุนสยามนั้นได้ลุ้นนะครับเข้าไปนี้ก็โดนบวกหมัดอีก
ต้องไปรีแลกซ์หน่อยนะสำหรับไฟ
เนี่ยครับจังหวะเดินเข้าไปครับแก้ไม่ตกแล้วครับหมัดขวาของขุนศึกครับ
ก็สำหรับ แฮนดิแคปแบบนี้นะครับถ้ามือรองเนี่ย
ต่อยหมัดขวาหมัดซ้ายไปครับ ขุนสยาม ขุนศึกมาขวาเนี่ยครับ แล้วดูเหมือนจะเอาอีกหรือเปล่าครับ อีกหน่อยก็แล้วกันครับ เอ้ยครับอ้าวอ้าวได้หมัดได้หมัดครับ อ้าวหมัดขวามาอีกครับ
อ่ะเวลางวดลงไปเรื่อยๆครับ มาก็ตอนแรกก็ได้ลุ้นเลยครับขุนสยามแต่ว่านั่นแหละครับลูกนับครับจุดเปลี่ยนเกมครับทำให้สถานการณ์นี่ลำบากไปเลยทีเดียวครับสำหรับขุนสยามครบห้ายก อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับวันนี้ จะเป็นฝ่ายแดงหรือฝ่ายน้ำเงินครับรุ่นพี่ขุนศึกฝ่ายแดงน้ำเงินก็รุ่นน้องครับขุนสยาม นะครับแล้วก็ใบสุดท้ายไปทางด้านมุมแดงครับวันนี้ขุนศึกเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับมุมแดงชนะคะแนน